กรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะได้ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 16 บูรณาการการทำงานร่วมกัน และก็นำร่องลงพื้นที่ที่จะสุ่มตรวจโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำและอุตสาหกรรมประมงในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อกำกับและก็ดูแลการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยโรงงานอย่างเคร่งครัดนะคะ หวังที่จะแก้ปัญหาประมงผิดกฎหมาย ติดตามรายละเอียดได้จากคุณณัฐฐาชื่นพลค่ะ
ค่ะและคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บุญชัยซีฟู้ดโปรดักต์นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในโรงงานพื้นที่เป้าหมายนะคะที่ภาครัฐนั้นเร่งเดินหน้าค่ะที่จะตรวจสอบความถูกต้องในเรื่องของพรบกรมโรงงานแล้วก็พรบสาธารณสุขนะคะเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมประมงนั่นเองค่ะรวมถึงขจัดปัญหาการประมงผิดกฎหมายด้วยค่ะ การเข้าตรวจสอบโรงงานของเจ้าหน้าที่แม้ว่าจะส่งผลกระทบต่อการทำธุรกิจบ้างเนื่องจากทำให้ลูกค้าเกิดความตกใจแต่ผู้ประกอบการก็ยอมรับว่าในสถานการณ์ที่ไทยถูกจับตามองจากทั่วโลกถึงการทำประมงผิดกฎหมายจึงเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ดูแลให้ถูกต้องตามกฎหมาย
เตรียมพร้อมตั้งแต่การที่เปลี่ยนจากโรงงานแปรรูปเบื้องต้นนะครับ เปลี่ยนมาเป็นห้องเย็น นะครับ ทุกอย่างก็เตรียมเอกสารไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ใบอนุญาตรองอ4นะครับ แล้วก็รอขึ้นกรมประมง
สำหรับการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่จะเน้นกิจการด้านประมงประเภทแกะล้างให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายโรงงานอย่างเคร่งครัดโดยตรวจสอบทั้งด้านการขออนุญาตประกอบกิจการด้านสิ่งแวดล้อมด้านความปลอดภัยและด้านแรงงานหากพบข้อบกพร่องหรือไม่เป็นไปตามมาตรฐานก็จะแนะนำให้แก้ไข
ไม่ปิดไม่ปิด แต่ต้องมีการสั่งการตามมาตรา37ให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรบางส่วน
ปัจจุบันจังหวัดสมุทรสาครมีโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปและโรงงานอุตสาหกรรมกลุ่มแปรรูปอาหารทะเลกว่า 5,000 แห่งและมีโรงงานอุตสาหกรรมที่จดทะเบียนในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องกับการประมงกว่า 300 โรงงานซึ่งคณะทำงานตรวจสอบทั้ง 5 ชุดจะเดินหน้าสุ่มตรวจโรงงานอย่างต่อเนื่องและจะรวบรวมข้อมูลพร้อมจัดทำข้อเสนอแนะให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในวันที่ 30 สิงหาคมนี้จากนั้นจะประเมินผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุงแผนและขยายผลการตรวจสอบโรงงานต่อไปทั้งนี้เพื่อให้การประกอบกิจการโรงงานเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืนเกรียงไกรวิหารธรรมไทยภาพณัฐฐาชื่นพลรายงาน